วัดวชิรธรรมาวาส เขตลาดกระบัง เป็นวัดที่คณะสงฆ์ ธรรมยุต สร้างถวาย
รัชกาลที่สี่
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ในวาระครบรอบ สองร้อย ปี ตั้งแต่ วันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ทางวัดก็มีการพัฒนาเสนาสนะเรื่อยๆมาตามยุคตามสมัย จนถึงปัจจุบัน ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ ก็มีการพัฒนา สร้างถนน ทางเข้าวัด เพื่อ อำนวยความสะดวกสำหรับผู้ที่จะมาปฏิบัติธรรม ในอนาคตข้างหน้า สิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ ก็คือ เครื่องจักรหนัก ที่เราได้รับการสนับสนุน จาก สำนักการโยธากรุงเทพ อนุเคราะห์สงเคราะห์ เครื่องจักรเหล่านี้ ในส่วนของ กากยาง เราก็ได้รับการอนุเคราะห์สงเคราะห์จาก แขวงการทางกรุงเทพ ให้ กากยางเรามา จำนวนมากพอสมควร ที่จะพัฒนาทางเข้าวัดรวมไปถึง ภายในวัดไม่ว่าจะเป็นถนนรอบวัดเป็นลานจอดรถ หรือส่วนอื่นๆ เพื่อให้วัดได้ใช้ประโยชน์พัฒนา เพื่อให้ สมกับทางคณะสงฆ์ สร้างถวาย รัชกาลที่สี่ที่ได้กล่าวมาข้างต้นนั้น จึงขออนุโมทนาสาธุกับทุกหน่วยงาน ทุกท่านทุกคน ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับการสร้างวัดวชิรธรรมวาสแห่งนี้ ก็ขออานิสงส์ผลบุญ ที่เกิดจากการสร้างวัดสร้างโบสถ์ รวมไปถึงเสนาสนะต่างๆ หากบุญใดกุศลใดที่เกิดขึ้น ขอให้บุญนั้น จงย้อนกลับ ไป ถึงทุกหน่วยงานทุกองค์กรทุกท่านทุกคน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในครั้งนี้ ทั้งในอดีต ทั้งในปัจจุบัน และในอนาคตอันใกล้นี้ ท้ายที่สุดแล้ว ขอฝาก ผ่านสื่อนี้ ถึง สาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย ที่ยังไม่มีโอกาส ได้มาวัด ก็ขอเชิญชวนในภายภาคหน้า ถ้าหากว่ามีโอกาส ก็มาร่วมกันปฏิบัติธรรม อาจจะ มาเช้ากับเย็น หรือมา ค้างคืนตาม โอกาสต่างๆที่เราจะ ว่างเว้นก็ขออนุโมทนามาณโอกาสนี้